หลังจากที่สร้างช่องเสร็จแล้ว แล้วก็อาจจะมีการกำหนดผู้จัดการของ YouTube Channel ช่องนี้ไว้แล้วด้วยนะครับ คราวนี้เราจะมีการแก้ไข URL ของช่องนะครับ ก่อนอื่นให้เราเปลี่ยนนะครับ เป็นช่องก่อนนะครับ ให้เปลี่ยนบัญชีนะครับ เป็นช่องที่สร้างเมื่อกี้นะครับ ก่อน หลังจากนั้นเราก็ให้พิมพ์คำว่า youtube dot com slash account underscore username เพื่อที่จะไปกำหนด URL ของช่องเรานะครับ อันนี้ผมได้สร้าง Facebook Page ไว้แล้วนะครับ ซึ่ง URL ก็คือ จี เอ็ม Scoring นะครับ ก็เลยตั้งช่อง Youtube ให้เป็น URL เดียวกันนะครับ พอใส่ URL ที่ต้องการแล้วให้กดสร้าง URL ของช่องนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย